ค่ะ หนูชื่อนางสาวณัฐนิชา นุ่มสกุล อยู่ม.4/2 เลขที่ 19 อยู่กลุ่มที่ 3 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสายาม4/2เลขที่34ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจิรพร ศิริปัญญา เลขที่ 32 อยู่กลุ่มที่ 3 ค่ะ
นางสาวธนชา สนธิ ชั้นม4/2เลขที่37กลุ่มที่3
สวัสดีค่ะ จุดประสงค์ในการทำโครงงานสบู่ดับกลิ่นจากสมุนไพรนะคะ เพื่อดับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ในห้องน้ำค่ะ และหลายคนอาจจะใช้สเปรย์ดับกลิ่นหรือว่าสารเคมีดับกลิ่นนะคะ ซึ่งไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็เสียสุขภาพค่ะ ทางกลุ่ม 3 จึงคิดโครงงานเรื่องสบู่ดับกลิ่นจากสมุนไพรนะคะ ข้อดีปลอดภัยไม่มีสารเคมีค่ะ แล้วเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขั้นตอนในการทำสบู่สมุนไพรนะคะ แรกนะคะคือเราจะนำใบมะกรูดนะคะ มาฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆ และขั้นตอนที่2นะคะ เราจะนำใบสะระแหน่มาเด็ดให้เป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำลูกมะกรูดมาปอกเปลือกค่ะ เราจะเอาเฉพาะเปลือกของลูกมะกรูดเท่านั้นค่ะ เพราะว่าเปลือกของลูกมะกรูดมีกลิ่นที่หอมค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำสบู่ที่เราเตรียมไว้มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำตะไคร้ที่เราเตรียมไว้นะคะ มาซอยเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ จากนั้นนะคะเราจะนำสบู่ของเรานะคะ ไปละลายค่ะ โดยการตั้งไฟนั่นเอง ต่อไปนะคะเราจะนำช้อนมาคนค่ะ เพื่อที่จะให้สบู่ละลายเร็วขึ้นค่ะ พอเราคนสบู่จนละลายแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำสมุนไพรที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปในหม้อค่ะ เพื่อที่จะให้สบู่ของเรามีกลิ่นที่หอมสมุนไพรค่ะ พอเราใส่สมุนไพรไปแล้วนะคะ ให้เราคนให้เข้าที่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปคนค่ะ เพื่อที่จะให้เย็นลงค่ะ พอสบู่ของเราเย็นลงนะคะ เราจะนำสบู่ของเรานะคะ มาตักใส่แป้นพิมพ์ค่ะ เพื่อที่จะให้สบู่ของเรานะคะ อยู่ทรงแล้วก็สวยงามค่ะตอนสุดท้ายนะคะ เราจะรอให้สบู่ของเราแห้งค่ะ
และนี่คือสบู่สมุนไพรของเราค่ะ